ชีวิตในแต่ละวัน เคยรู้สึกบ้างไหมว่าเราอยู่กับสิ่งเดิมๆ ตื่นขึ้นมา เจอเรื่องเดิมๆ สถานที่เดิมๆ คนเดิมๆ ทุกอย่างเดิมๆ บางคนพอใจกับสิ่งเดิมๆ และอยู่กับมันไปจนตาย เขาพอใจแค่นั้น บางคนชีวิตต้องมีการเปลี่ยนแปลง จึงพยายามสรรหาสิ่งแปลกใหม่ให้แก่ชีวิต บางคนทนอยู่กับมัน เพราะจนปัญญา ไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรกับชีวิตดี รู้ไหมการเกิดมานั้น มันมีเวลาของชีวิต บางคนรู้สึกว่ามันยืนยาว บางคนรู้สึกสั้น บางคนไม่รู้ตัวและไม่รู้ว่าชีวิตมันกำลังหดหายไปอยู่ทุกวัน การเกิดมา หากมีความรู้สึกว่า มีความสุขกับการกิน การนอน สืบพันธุ์ และระวังตัว ชีวิตแบบนี้สัตว์เขาก็มี ชีวิตมนุษย์ได้ร่างมนุษย์ มันมีอะไรที่ใช้งานได้มากกว่าภาวะสัตว์ หมดความเป็นมนุษย์เราจะได้ร่างสัตว์มาแทนนะ หากได้แต่ภาวะแค่ที่กล่าวมา วันใหม่มาเยือนแล้ว ฝึกใจให้เมตตาได้ กรุณาได้ ยินดีกับผู้อื่นได้ เข้าใจเขาเข้าใจเราได้ นี่ ใจมนุษย์เราฝึกได้ เริ่มฝึกใจให้เป็นมนุษย์ในร่างนี้ เพื่อมีความเป็นมนุษย์ในร่างใหม่ที่จะมารองรับจิตใจเช่นนี้ด้วยการฝึกอบรมตั้งแต่วันนี้ อย่าปล่อยให้ชีวิตวนเวียนแต่สิ่งเดิมๆ ที่เคยๆ ร่างนี้มันฝึกและทำอะไรได้เยอะแยะ ชีวิตทุกชีวิตกำลังหดหายลงไปทุกนาที ทุกวี่ทุกวัน เราเห็นมันบ้างไหม ความแก่มาถึงเราแน่ ความเจ็บก็มาเยือนแน่ แล้วตายพรากจากทุกสิ่งทุกอย่างแน่ๆ หัดยิ้มให้แก่ตัวเอง ให้แก่รอบข้าง ให้แก่โลกซะบ้าง อย่าเลย อย่าจมแช่อยู่แต่อดีตวันวานที่มันไม่ชอบใจจนกลายไปเป็นใจที่มีแต่ความเศร้าตรม โลกมันไม่รอคนพิการแบบนี้หรอกนะ เปลี่ยนแปลงซะ ก่อนที่จะจากไปอย่างไม่หวนคืน โดยพระอาจารย์ธรรมกบุญญพลัง พุทธอุทยานบุญญพลัง